พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฮอร์โมน เป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์เกี่ยวกับวัยรุ่นไทยที่เกรียวกราวในแง่ที่ว่าสะท้อนความจริงในสังคมวัยรุ่นไทยในเวลานี้อย่างไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหม ทั้งเรื่องยาเสพติด เรื่องเซ็กส์ เรื่องความเชื่อ จนยากที่ผู้ใหญ่เคร่งศีลธรรมจะทำใจยอมรับ แต่นั่นคือความจริง วัยรุ่นที่เมืองพานจังหวัดเชียงรายก็เช่นกัน พวกเขากำลังเผชิญกับทางโค้งที่แสนสับสน และอยู่ในวัยที่สุ่มเสี่ยงต่อการหลุดโค้งวัย
ในห้องของของคุณครูเนี่ย จากการสำรวจเนี่ยนะคะแล้วก็เราพบว่ามีเด็กที่ที่ใช้สารเสพติดจำนวนมากพอสมควร ก็เลยเกิด กระบวนการคิดว่าเอ๊ะมัน มีอะไรสักอย่างนะที่จะทำให้เขาได้ได้ค้นหาตัวเองของเขาเพราะจากการที่เราสัมผัสเขาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขามีความสามารถ ในตัวเขาเนี่ยเขาจะมีพรสวรรค์ของเขาเราเบื่อมากที่บอกว่าเอาเด็กไปอบรมอบรม แล้วก็มันทำให้มันไม่ได้ผลเท่าที่ควร ก็เลยคิดกับเพื่อนครูในในโรงเรียนนะว่ามันน่าจะมีใครสักคนหนึ่งนะที่ให้เขาเป็นที่พึ่งเพราะฉะนั้นครูอาสาก็เลยเกิดเกิดขึ้นภาพรวมเนี่ยถือว่าสำเร็จเพราะว่าเด็กที่เขาดูแลเนี่ย เด็กปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
เมื่อหนึ่งครูประกบกับหนึ่งศิษย์แล้วใช้วิธีการพูดคุย ถามถึงสิ่งที่พวกเขาสนใจและอยากทำ โดยไม่ใช้วิธีการเก่าๆเดิมๆ คือครูไปอบรมและกำหนดกิจกรรมเอง ตั้งแต่เช้าจนเย็น โรงเรียนแห่งนี้จึงอึกทึกคึกคักไปด้วยกิจกรรมนานาชนิดให้เด็กๆเลือกทำ ตามแต่ใครจะสนใจอะไร ความสนใจที่แตกต่างหลากหลาย จึงถูกนำมาใช้เป็นกิจกรรมให้พวกเขาทำ บางก็ชอบดนตรี
จี นะครับได้มายิ้มได้อีกครั้ง
ทิ้งๆอย่างนี้จึงเปิดเวทีกลางโรงเรียนให้ได้ปลดปล่อยและโชว์พลังกัน
กับนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้
ส่วนหนุ่มๆกลุ่มนี้เขาบ้ากีฬา ลานกีฬาจึงเปิดกว้างให้พวกเขาทุ่มพลังจนเหงื่อชุ่ม เมื่อมาทำกิจกรรมแล้ว เด็กๆยังได้ใกล้ชิดกับครูที่ประกบตัวศิษย์แบบหนึ่งต่อหนึ่ง เป็นการใกล้ชิดที่มีการออกแบบความสัมพันธ์ ไม่ไปล่วงล้ำพื้นที่ส่วนตัวของวัยฮอร์โมน ให้พวกเขารู้สึกอึดอัด แต่จะเป็นทั้งครูและเพื่อนคู่คิดอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
มันไม่มีที่ซ่อมก็เลยมาฝึกซ่อม
อย่างหนุ่มบอลคนนี้หลงไหลได้ปลื้มกับมอเตอร์ไซค์เวสป้า ครูจึงพาไปฝากฝังกับรุ่นพี่ในชุมชนที่ทำร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้ช่วยดูแลอีกทาง
ก็ปกติก็ เลิกเรียนปุ๊บก็มาจะมามาเที่ยวบางทีเพื่อนก็มาเต็มเนี่ยนะครับแบบช่วยกันซ่อมรถแล้วก็กลับบ้านไปก็ทำการบ้านอาบน้ำแล้วก็เข้านอนนะครับ
โรงเรียนพานพิทยาคม โดยคณะครูอาจารย์บุคลากรทั้งหมดก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และมีกลุ่มวิชาการ กลุ่มกิจการนักเรียนนะฮะกลุ่มบริการและภาคีเครือข่าย และก็กลุ่มอำนวยการจะทำแนวทางตรงนี้ไปจนกระทั่งที่สถานศึกษานั้นเนี่ยนะครับปลอดจากอบายมุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารเสพติดทั้งหลายครับ
เด็กหนุ่มสาวเหล่านี้ ชีวิตเคยมีร่องรอยบาดแผล ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางก็เข้ากับพ่อแม่ไม่ได้ บางก็เคยพลัดหลงไปในวังวนของยาเสพติด แต่หลายคนก็เดินกลับมาเข้าลู่ใหม่ เข้าทางเดิมจนได้ ภายใต้กิจกรรมที่โรงเรียนสนับสนุน ส่วนสำหรับบางรายที่แหกโค้งจนเกิดวิกฤต หรือประสบพบเจอกับความรุนแรงทางจิตใจ ยังมีฟูกรองรับไม่ให้บอบช้ำจนเกินเยียวยา คือการไปที่อีกหนึ่งภาคี คือศูนย์ช่วยเหลือสังคม หรือศูนย์ โอ เอส ซี ซี ที่ให้คำปรึกษาครบวงจร
ประมาณสองสามวันเทื่อนะครับ
เรื่องนี้เป็นความลับอย่างยิ่งยวด ระหว่างครู ศิษย์ และเจ้าหน้าที่เท่านั้น ใช่เฉพาะเพียงโรงพยาบาลและศูนย์ โอ เอส ซี ซี เท่านั้น หากครูอภิญญาได้พยายามเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายการทำงานกับแทบทุกองค์กรในท้องถิ่น รวมไปถึงภาคีความร่วมมือที่สำคัญที่สุด นั่นคือผู้ปกครอง เพื่อช่วยกันดูแลศิษย์หนุ่มสาวชาวฮอร์โมน ให้ผ่านทางโค้งชีวิตไปให้รอดและปลอดภัย ต่างก็ร่วมด้วยช่วยกันประคับประคองอย่างนี้ ถึงฮอร์โมนจะพลุ่งพล่าน ถึงอยากทะยานพาชีวิตแหกคอกอย่างไร ชีวิตก็ยังคงอยู่ในทาง ทางที่อย่างน้อยหากเขาพลาดล้มลง เขารู้ว่าจะมีมือของใครที่คอยโอบอุ้มพวกเขาไว้ และนี่ไม่ใช่หรือ คือสิ่งที่ช่วยเติมเต็มหัวใจอันร้อนเร่าให้อ่อนนุ่ม วัยจะเปลี่ยนผัน วันจะเปลี่ยนผ่าน แต่ครูสอนดีที่พานพิทยาคมบอกให้เรารู้ว่า ความรักความเข้าใจ คือปราการป้องกันภัยที่ดีที่สุดสำหรับชาวฮอร์โมน
มีชีวิตดีวันนี้เพราะครู และก็เพราะครูทำให้รู้สู้ไป สอนให้คิดเป็นเรียนเป็นฝันเป็น สอนเรื่องยากเย็นจนเห็นวัน